ซาบีน่าตอนนี้อย่างแผ่ว สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของหุ้นซาบีน่าครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าหุ้นซาบีน่านี่ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสงสารมากครับ เพราะว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ คือผมอะทำคลิปซาบีน่าไปสองคลิปใช่ไหมครับ ตั้งแต่ตอนต้นปีอะแล้วพอหลังๆอะพอผมไปตามแบบงานสัมมนานามงานคอร์สฟรีอะไรต่างๆ งาน pitch หุ้นแบบนี้ครับ ก็จะเริ่มมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆครับมาถามผมเกี่ยวกับเรื่องหุ้นซาบีน่าครับ ซึ่งผมก็งงว่าเฮ้ยผมก็ทำคลิปหุ้นตั้งหลายตัวนะทำไมมาถามผมเรื่องซาบีน่าพอผมไปถามเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าอ๋อผมอะสนใจหุ้นซาบีน่าแต่ว่ามันไม่มีใครทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเขาเลย พอผมทำอะเขาก็เลยมาถามผมอย่างเงี้ยครับ จากนั้นผมก็เลยไปเช็คใน YouTube ครับ แล้วผมก็พบว่าหุ้นซาบีน่านี่ผมว่าแบบ น้อยจริงๆครับ น้อยมากที่ครีเอเตอร์เขาจะพูดถึงนะครับ ผมก็เลย <laughs> รู้สึกน่าสงสารครับ แล้วผมเคยไปงานสัมมนาด้วยนะเขาเชิญผู้บริหารมาสามหุ้น มาให้ข้อมูลนักลงทุนน่ะหนึ่งในนั้นก็คือซาบีน่าส่วนอีกสองหุ้นน่ะก็คือสองหุ้นที่โด่งดังมากๆในช่วงปลายปีที่แล้วอ่ะผมขออนุญาตไม่ระบุนะ แล้วในงานอ่ะ คือไม่มีใครถามซาบีน่าเลยเว้ยคือในงานอ่ะ มีผมคนเดียวที่ถามแกแล้วแบบ <laughs> ครับ แล้วพอหลังจากนั้นมา ไอ้สองหุ้นที่มาคู่กับซาบีน่าครับ ติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ พอผ่านมาหกเดือนอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าพื้นฐานเขาไม่ดีนะ แต่ผมเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าตอนนั้นน่ะ คนน่าจะตั้งความคาดหวังเยอะเกินไปกว่าพื้นฐานธุรกิจนะตอนนั้นนะครับ แต่ถามว่าซาบีน่าลงไหมก็ลงนะครับ แต่มันไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ย คลิปนี้ครับผมก็เลยคิดว่าซาบีน่าเนี่ยควรจะมีคนทำคอนเทนต์เขาบ้างครับ แล้วหุ้นซาบีน่าเนี่ยผมเชียร์ให้มันเกิด community นะ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เชียร์ซื้อหรือเชียร์ขายซาบีน่าใดๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้อนาคต แต่ผมคิดว่านักลงทุนมือใหม่หรือว่านักลงทุนที่ยังมีประสบการณ์ไม่มากพอเนี่ย ซาบีน่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการศึกษาครับ เพราะว่ามันเข้าใจง่ายครับ เรารู้ว่าเขาขายอะไร เรารู้ว่าเขาผลิตอะไร เรารู้ด้วยนะว่าศัตรูเขาคือใครอะทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศเลยนะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณได้เปรียบกว่าผมอีกนะ คือคุณซื้อมาใส่ได้อะ <laughs> ผมซื้อมาใส่ไม่ได้อะนึกออกปะเออ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับ ผมอยากจะ disclaim ก่อนว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ผมไม่ใช่นักลงทุนผู้เชี่ยวชาญหุ้นตัวใดเป็นพิเศษ ไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่ติดตามอุตสาหกรรมอะไรเป็นเวลานานนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลนี้ครับมีความเห็นส่วนตัวด้วยแล้วอาจจะผิดพลาดได้นะครับ เพื่อนๆต้องฟังข้อมูลจากหลายๆสื่อและต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เข้าเรื่องเลยนะฮะ ซาบีน่าเนี่ยนะครับ ราคามันเป็นอย่างนี้อันนี้คือราคาทั้งชีวิตมันนะครับ จะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะเสื่องเสื่องซึมซึมนะครับ พอมาลดห้าปีมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นภูเขาลูกหนึ่งครับ เป็นภูเขาไกรลาสนะฮะ ซึ่งถ้าถือมาห้าปีเนี่ย คุณก็จะติดลบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม แล้วหลังๆมันก็มีแนวทุบร่วงมาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วปันผลมันก็แปรผันตามตัวราคาที่มันร่วงลงฮะ เรียกได้ว่า SABINA นี่เป็นอีกตัวที่ติดแดงแทบจะทุก time frame เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคนที่ถือมาในรอบ ห้า ปีเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะติดดอยไม่น้อยไปกว่ากันนะครับ อืม ดังนั้นนะครับ ผมจะบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ซาบีน่ามันโดนทุบครับ อันแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะเข้าตัวเนื้อหาคืออย่างนี้ฮะ อันนี้คือข้อมูลผู้ถือหุ้นของซาบีน่านะ คุณจะเห็นว่าผู้ถือหุ้นเนี่ย ซาบีน่าเขาอุดมไปด้วยกองทุนครับ กองทุนครับ กองทุนเยอะมากเลย คือซาบีน่าเนี่ยมันไม่ใช่เทรดใน story ของหุ้น growth ครับ มันออกแนวเทรดใน story ของหุ้น dividend มากกว่า เพราะว่าซาบีน่าเนี่ยนโยบายเขาอะจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจ่ายปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเกินร้อยมาโดยตลอดเลยครับ ทำให้ซาบีน่าเนี่ย story หลักๆเนี่ยมันเกิดจากการปันผลครับ แล้วก็ค่อยๆเติบโตน้อยๆไปตาม จี ดี พี อ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวเลือกหลักๆที่น่าสนใจของกองทุนครับ ซึ่งหนึ่งในกองทุนที่มันไปถือเนี่ยที่มาถือซาบีน่าเนี่ยมันก็คือกองทุน แอล ที เอฟ ครับ แล้วเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าในช่วงต้นปีเนี่ยมันมีกระแสขาย แอล ที เอฟ ครับ ซึ่งซาบีน่าก็โดนมันเต็มๆเลยครับ เนี่ยก็คือไอ้ slider ตรงนี้แหละ คือ slider แอล ที เอฟ เนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้ชัดเลยครับเดือนมกราเนี่ย คือ แอล ที เอฟ มันทุบซาบีน่าครับให้ร่วงลงมา ถามว่ามันถูกกว่าพื้นฐานธุรกิจหรือเปล่าผมไม่รู้ครับ แล้วแต่คนคิดเลยนะครับ แต่อยากจะบอกว่าหนึ่งในเรื่องที่มันทุบซาบีน่าเนี่ยก็คือเรื่องของ แอล ที เอฟ นี่แหละครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็เรื่องเศรษฐกิจไทยที่มันไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลกับพื้นฐานมันด้วย แล้วก็การมาของ dump ราคาของจีนเนี่ยก็เป็นอีก sentiment หนึ่งที่ทุบราคาหุ้นเหมือนกันนะครับ ล่าสุดตอนทำคลิปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด บาทต้นๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าต่ำต่ำใช้ได้เลยครับ น่าจะติดดอยพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ถือมา ทีนี้ผมเข้าเรื่องพื้นฐานแล้วนะ โอเค ผมจะมาอัปเดต Fundamental ของ Sabina ตอนนี้ให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมเอามาจาก Opp Day ของ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดที่หาได้นั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าเขา present ยังไงบ้าง เขาอะเริ่มจากตัว Financial Highlight เลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตเข้าข้อมูลแบบลึกๆหน่อยนะครับ เรื่องงบการเงิน จะเห็นว่า Revenue เนี่ยติดลบลงมาครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงเนี้ยพี่บุญชัยครับ ผู้บริหารเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวโควิดอ่ะหลังโควิดซาบีน่าก็เติบโตมาโดยตลอดนะ อืม ซึ่งมันอาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเติบโตเกินจริงไปนิดนึงนะครับ แล้วตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นไตรมาสแรกที่ติดลบ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันเป็นเพราะ มันเป็นเพราะว่าดีเกินจริงอย่างนั้นนะเขาบอกว่าจริงๆสภาพเศรษฐกิจอ่ะมันก็กระทบจริงๆแหละทำให้ revenue อ่ะติดลบ ส่วนตัว net profit อ่ะก็ร่วงลงมาเหมือนกันครับ ติดลบประมาณ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบ year on year นะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันมีนักลงทุนเขาถามครับว่า เอทำไม revenue ติดลบ net profit ติดลบ แล้วทำไม gross profit margin หรือว่ากำไรขั้นต้นมันดีขึ้นล่ะ เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นอ่ะ แล้ว เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่บุญชัยบอกว่ามันเป็นเรื่องของการบันทึกครับ คือผมจะอธิบายแบบนี้ ในงบการเงิน พี แอนด์ แอล ครับ มันจะมีสองรายการก็คือตัว cost of goods sold หรือว่าต้นทุนการผลิตครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเรื่อง เอส จี แอนด์ เอ ก็คือค่าใช้จ่ายในการบริหารครับ พี่บุญชัยเขาบอกว่าในรอบล่าสุดน่ะมันมีการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนการบันทึกก็คือจะมีต้นทุนเรื่องค่าโรงงาน ค่าคลังสินค้า แล้วก็ค่าขนส่งครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะไปอยู่ในรายการ เอส จี แอนด์ เอ ครับ เอ้ย ซึ่งปกติมันจะไปอยู่ในรายการของ ตัว Cost of Goods Sold ครับ ตัวของต้นทุนโรงงาน แต่ว่าล่าสุดอ่ะเขาเปลี่ยนการบันทึกครับ เขาไม่ได้บันทึกต้นทุนส่วนนี้อยู่ในส่วนของ Cost of Goods Sold ครับ แต่ว่าไปบันทึกในส่วนของ เอส จี แอนด์ เอ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเห็นว่าตัว Cost of Goods Sold มันลดลงทำให้เป็นปกติที่ Gross Profit Margin น่ะมันจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าตัวรายการนั้นมันหายไป แต่ว่ารายการนั้นน่ะมันจะไปรวมอยู่ที่ เอส จี แอนด์ เอ แทน ซึ่งเขาก็เปลี่ยนวิธีการบันทึกเขาให้เหตุผลว่าแบบมันจะได้ถูกถูกจริงๆว่าอยากจะเห็นตัวต้นทุนจริงๆให้มันชัดๆว่ามันเป็นยังไงครับ เขาก็เลยทำการกลับรายการตรงนี้ครับ เปลี่ยนรายการตรงนี้นะทำให้ Cost of Goods Sold เนี่ยมันก็เลยดีขึ้นตามลำดับ ส่วนของ เอส จี ทำให้ตัว Gross Profit Margin เนี่ยมันก็ดีขึ้นตามปกติของการบันทึกรายการ แล้วก็ตัว เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เขาก็บอกว่าต่อให้ทำอย่างนี้แล้วนะ ไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นน่ะมันก็มากกว่าที่เขาคาดไว้เหมือนกันครับ อย่างเช่นตัว เอส จี แอนด์ เอ ที่เขาคิดว่าจริงๆน่ะมันควรจะเพิ่มขึ้นแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แต่ว่าพอผสานกับสภาพเศรษฐกิจกำลังจับจ่ายที่มันน้อยลงนะทำให้ same store ทำให้ตัว เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยมันกลายเป็น สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้พี่บุญชัยเขาก็บอกเลยว่าเออมันสภาพเศรษฐกิจอ่ะมันก็กระทบกับตรงนี้จริงๆนั่นเองครับนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวงบการเงินนั่นเองนะครับ ทีนี้ดูตัว Day Sale กับ Day Inventory ครับจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะประมาณเดิมครับมันก็แตกต่างกันไม่ค่อยมากแปลว่าตัววงจรหมุนเวียนอะไรก็ยังคงประมาณเดิมอยู่นะครับ ส่วนตัว อาร์ โอ เอ เนี่ยติดลบลงมาเล็กน้อยนะครับในรายไตรมาสเป็น สิบหกจุดสอง ครับจากทั้งปีที่แล้วอยู่ที่ สิบหกจุดแปด นะครับส่วนตัว อาร์ โอ อี ก็ลดลงครับก็ตามสภาพการประกอบการครับจาก ยี่สิบห้า หรือประมาณ ยี่สิบสอง แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูทั้งปีด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วพอจบมาทั้งปีเนี่ย อาร์ โอ เอ จะอยู่เท่าไหร่นะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัว ดี อี มันน้อยลงครับเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ครับส่วน อี พี เอส เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ต่อหุ้นนั่นเองครับก็ต้องดูทั้งปีว่าได้เท่าไหร่ส่วนตัว Dividend เนี่ยคุณจะเห็นว่า ซาบีน่าเนี่ยเขาว่าจ่ายปันผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยมาโดยตลอดครับมันก็เลยเป็น story ว่าแบบซาบีน่านี่ลงทุนเน้นเอาปันผลเนี่ยก็น่าจะ work นะครับทำให้มันก็เลยโดน trade ในแบบลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าแง่บวกแง่ลบมันเป็นยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าบรรยากาศโทนของ Opp Day ของซาบีน่านี่ทั้งทั้ง ซี อี โอ พี่บุญชัยพี่หมวยนี่เสียงอ่อยๆฮะแปลว่าน่าจะเหนื่อยจริงๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยสไลด์เนี้ยพี่บุญชัยเขาบอกเลยว่าเอ่อกระแสนโยบายทรัมป์อ่ะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับไอ้สไลด์หน้าเนี้ยนะเขาก็เพิ่งทำเมื่อวานก่อนจะมาออก Opp Day เพราะว่ากระแสเนี่ยมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับซึ่งสิ่งที่มันกระทบเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวที่มันหายไปค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนซึ่งก็เป็นลูกค้ากลุ่มหลักของทางซาบีน่าเหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็ต้องดูว่าตัวนโยบายรัฐบาลเนี่ยเขาจะมาออกมาช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่าเพราะว่า ซาบีน่านี่ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่แบบก็กระทบกับกำลังจับจ่ายใช้สอยของประชาชนโดยตรงเลยนั่นเองครับ โดยสรุปคร่าวๆเนี่ยก็ต้องดูตามสถานการณ์กันไปนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ ผลกระทบต่างๆแง่บวกแง่ลบกับสภาพเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ อันนี้ revenue ก็ได้กล่าวไปแล้วครับ revenue ลดลง แต่ว่า gross profit เพิ่มขึ้น แล้วก็ net profit ลดลงเช่นกันนะครับ อืมอันเนี้ยก็สอดคล้องกันไปเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมานะซาบีน่าเนี่ยมันเติบโตรายไตรมาสมาโดยตลอดเลยครับ แล้วมันก็เริ่มแผ่วๆใช่ไหมช่วง คิว สี่ ล่าสุด แล้วก็พอมา คิว หนึ่ง เนี่ยก็เป็น Q แรกครับที่มันลดลงครับทำให้อนุมานได้ว่าสภาพเศรษฐกิจนะจะน่าจะกระทบจริงๆ แต่ตรงนี้ผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าเออซาบีน่ามันลดลงเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันโดนพี่จีนมาแย่ง market share เนี่ยตรงนี้เราต้องไปไฟเอาครับ แล้วก็ต้องตามดูต่อในไตรมาสต่อๆไปด้วยว่า ถ้าสมมติเศรษฐกิจมันกลับมาดีขึ้น แต่ว่ารายได้ของซาบีน่ามัน net profit ของซาบีน่ามันไม่ได้ดีขึ้นเนี่ย ก็ต้องอนุมานได้แล้วนะครับว่ามันอาจจะโดนแย่ง market share ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไฟเอาต่อไปนะครับผม ผมจะพยายามนำเสนอทั้งแง่บวกกับแง่ลบกับทุกๆหุ้นที่ผมทำมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณเอาเองว่า จะมองในแบบไหนนะครับ ส่วนตรงนี้ล่าสุดเนี่ยการผลิตของเขาเนี่ยก็ยังคงประมาณเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่า sourcing เนี่ยมันก็อยู่ที่เพิ่มขึ้นนะ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ own product ก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ครับ ก็มีการเปลี่ยนนิดหน่อยนั่นเองครับเรื่องของ sourcing นะนะครับ ทีนี้ลง exchange rate นิดหน่อยครับ exchange rate เนี่ยเขาบอกว่า ซาบีน่าเนี่ยเขาไม่ได้ขายเงินดอลลาร์เป็นหลักนะครับ เงินหลักๆที่เขาขายเนี่ยจะเป็นเงินปอนด์ครับ ตัวล่าสุดเนี่ยตัว outsourcing เนี่ยเขาจะเป็นของ foreign ครับ จะใช้หน่วยของ foreign แต่ว่าพอเป็น material import เนี่ยจะ import จาก domestic นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ส่งผลกับตัวการคาดการณ์ในอนาคตนะครับ ทีนี้เรื่องของพลังงานหน่อยว่าเขาก็มีนโยบายครับในการใช้ solar rooftop เพื่อในการประหยัดพลังงานมากขึ้นนะ ตรงนี้เขาก็ทำมาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นส่วนการลดต้นทุนไป อันนี้ก็เป็นดอกเบี้ย นโยบายของดอกเบี้ยครับที่ก็ส่งผลกับสภาพเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ macro ที่ถ้าตามข่าวก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องของการผลิตในโรงงานครับ ล่าสุดนี่มีพนักงานลดลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเขาเป็นนโยบายว่าหลังๆเนี่ยการผลิตของเขาเนี่ยจะเป็น โอ อี เอ็ม ที่ประเทศจีนมากขึ้นครับ เพราะว่าค่าแรงมันถูกกว่าทำให้เขาได้กำไรมากกว่า แล้วเขาก็มีนโยบายว่าพนักงานเขาจะไม่รับเพิ่มแล้ว แล้วก็จะให้พนักงานที่ครบกำหนดอายุงานเกษียณน่ะก็จะค่อยๆทยอยออกไปนะครับทำให้ตัวพนักงานในโรงงานไทยเขาเองน่ะจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆตามอายุของพนักงานที่เกษียณออกไปครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะไปใช้กำลังของ โอ อี เอ็ม ในจีนมากขึ้นเรื่อยๆ คือ story มันจะเป็นประมาณนี้ครับทำให้เปอร์เซ็นต์ของตัว margin น่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณนั่นเองครับ แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ lay out พนักงานออกทีเดียวเลยอ่ะคือเขาก็ต้องแฟร์กับพนักงานใช่ไหมเพราะว่าก็อยู่กับบริษัทมาตั้งแต่ก่อตั้งอ่ะหลายๆคนก็อยู่มาแบบทั้งชีวิตแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ก็เออนั่นแหละก็เป็นแง่มุมที่แบบเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นนโยบายที่แบบให้ความเป็นธรรมประมาณเนี้ยแฟร์ๆกับพนักงานที่เขาอยู่กับเรามานาน อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของออฟไลน์ครับ ออฟไลน์จะเห็นว่าลดลงครับ ลดลงหมดเลยครับ ทั้ง ทั้งแง่ของรายไตรมาสแล้วก็ตัว รายปีนั่นเองนะครับ ก็เป็นไปตามตัวสภาพเศรษฐกิจนั่นเองครับ คุณจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยร้านของ Sabina เนี่ยเขาก็เปิดไม่เยอะครับ ออกจะปิดเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเขาจะไปเติบโตในทางนี้แทนครับ ก็คือทางของ เอ็น เอส อาร์ ครับ คือผมดู ห้า ปีที่แล้วนะ Sabina นี่ สัดส่วนของ เอ็น เอส อาร์ หรือว่า Non Store Retailing เนี่ยมันน้อยกว่านี้มากๆครับ น่าจะประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง แล้วเขาก็เติบโตมาทางนี้ได้จริงๆ คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ Sabina ก็คือเรื่อง Marketing ครับ คือมันเห็นผลจริงๆครับ แล้วเนี่ย Non Store Retailing จากแบบจากน้อยๆ เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ในคราวในช่วงก่อนหน้าเนี่ย มันเติบโตมาได้ถึงหนึ่งในสาม หนึ่งในสามครับ แล้วตอนนี้มันก็ยังคงเติบโตอยู่ แล้วมันก็ มีกำลังซื้อจริงๆครับ จนกระทั่งมันเติบโตเป็นสัดส่วนสำคัญได้ และอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือตรง New Business เนี่ยครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนของ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ เอส อาร์ ครับ ว่ามันก็มีการเติบโตที่น่าสนใจครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกตรงๆว่าผู้บริหารเขาไม่ได้บอกครับว่ามันทำเกี่ยวกับอะไร แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าคือก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ work ในระยะยาวหรือเปล่า ก็เลยต้องขออุบไว้ก่อน แล้วไม่บอกว่ามันคืออะไรครับ ซึ่งตรงนี้นะมองในแง่ดีก็คือเอ้ยมันอาจจะมี engine ใหม่มาขับดันนะ แต่ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือเขาโม้แบบ <laughs> นั่นเองครับ อันนี้ต้องไฟเอาต่อนะว่าตรงนี้มันคืออะไร หรือว่าถ้าใครรู้เนี่ยก็บอกเพื่อนๆได้นะครับ อืม จะได้มาแชร์กันในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ส่วน โอ อี เอ็ม อ่ะ ตอนนี้เป็นสัดส่วน หกเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่หมวยบอกว่าสัดส่วนที่เขาอยากให้เป็นคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะ work กว่า แต่ณตอนนี้มันก็เป็นตัวเลขนี้ครับ แล้วก็ล่าสุดนี้มันก็ค่อนข้างลดลงครับ แต่พี่หมวยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันลดลงอ่ะ มันผ่านจุด bottom ไปแล้วครับ มันผ่านจุดที่เขาคาดว่าจะต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี้ยมันก็อาจจะไม่แย่เท่าก่อนหน้านี้แหละ อันนี้ก็คือคำกล่าวของทางผู้บริหารนะครับ ทีนี้มาดู Business Update หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ล่าสุดเนี่ย Sabina เขาออกเป็นคอลเลกชันมาครับ คือเขาจะพยายามขายสินค้านอกเหนือจากชุดชั้นในมากขึ้น อย่างเช่น จะเป็นสินค้ายูนิเซ็กซ์ เสื้อกีฬา เสื้อแบบเสื้อว่ายน้ำ เสื้อเพื่อผู้ชายแบบเนี้ย อย่างเนี้ยก็เป็นการเอาคอลเลกชันหมีเนยครับมา collab กับ brand ซึ่งเขาก็บอกว่าก็ขายหมดแล้วก็ขายได้ดีครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นตัวผมมาเห็นด้วยนะ เพราะว่าพอมาทำอย่างเงี้ยมันเป็นการเพิ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ครับ คือ Sabina เขาว่าไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแค่ตัวยกทรงแล้ว แล้วผมว่าเขาค่อนข้างเก่งเรื่องการหา brand มา collab แล้วก็มาทำ marketing คู่กันนะครับ คือมันสร้างกระแสได้จริงๆครับ แล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ย คือผมถามเพื่อนที่เป็นแฟนคลับหมีเนยอ่ะ ซื้อครับ ซื้อแน่นอน <laughs> ตอนนี้มันก็ใส่อยู่นะครับ <laughs> ทุกวันนี้มันก็ใส่อยู่ ผมก็เห็นมันใส่อยู่ทุกวี่ทุกวัน เสื้อหมีเนยครับ คือมันทำไวการตลาดตรงจุดกับกลุ่มที่เขาอยากให้ซื้อครับ มันก็โดนจริงๆ แล้วมันก็ขายหมดจริงๆครับ ตรงนี้ผมเห็นด้วยครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าสัดส่วนตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอัตราส่วนที่มีนัยสำคัญกับรายได้ทั้งหมดของ Sabina นะครับ ตรงนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาครับว่าอันเนี้ยมันดีจริงๆแหละ แต่มันดีขนาดที่จะให้ Sabina มัน growth ได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ตรงเนี้ย ผมว่าเขา success นะครับ แล้วก็มี Sabina Kids นะครับ ตรงนี้ผมก็เห็นมาสักพักแล้ว ก็เป็นอีกสัดส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ล่าสุดนี่เขาออกแบรนด์เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำครับชุดว่ายน้ำแมทเมอร์ซัวนะ อ่านชื่อผิดผมขออภัยนะครับ ผมไม่ได้แม่นแม่นภาษานี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราดูแค่ซาบีน่าอย่างเดียวไม่ได้นะ คือผมก็ไปดูวาโก้เหมือนกัน ต้องบอกว่างบการเงินวาโก้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ ยังขาดทุนอยู่เลย แต่ว่าผมเห็นพัฒนาการเขาเยอะนะเขาเริ่มยิง ad ในโซเชียลมากขึ้น แล้วเขาก็มีเปิด flagship ใหม่ที่ตัวแถวเยาวราชด้วยนะ แล้วมันก็สวยแบบคล้ายๆจะเป็น tourist spot เลย คือวาโก้เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับเขาก็มีการอัปเดตตลอดเวลา ตรงนี้ก็ต้องดูว่าวาโก้เขาจะเริ่มไล่มาทันหรือเปล่านั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่างบตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะสำหรับวาโก้แต่ว่าเขาก็เริ่มมีการปรับตัว ผมก็เห็นตรงนี้อยู่ครับ ถ้าเกิดคุณสนใจซาบีน่าเนี่ยผมก็อยากจะบอกเลยว่าคุณควรจะเหลียวมองวาโก้บ้างนะ เพราะว่ามันอาจจะแย่ง market share ในอนาคตก็ได้นะครับ อืม อันนี้แบบเป็น disclaim เอาไว้นะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยพี่หมวยบอกว่าสัดส่วนของ Women Underwear เนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วซาบีน่าก็อยู่ในตลาดนี้ ซึ่งตอนนี้ซาบีน่าอยู่ในอันดับสองครับ อันดับหนึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นอะไรแต่เราก็เออนั่นแหละครับ ครับผม ส่วน Market Share เนี่ยเขาบอกว่า Third Party เป็นคนทำนะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มาเป็น สิบสามจุดสี่ แล้วก็เติบโตมาเป็น สิบสามจุดหก หมายความว่า Market Share ของ Sabina นี่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ครับต้องดูด้วยว่า Market Share มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่าตลาดมันโตขึ้นแล้วซาบีน่ามันไปกินเพิ่มขึ้น แล้วอีกกรณีคือตลาดมันลดลง แต่ซาบีน่ามันลดลงน้อยกว่าเพื่อน มันก็คนละกรณีครับ คือถ้าตลาดโตขึ้นภาพใหญ่มันก็ดูดีใช่ไหมแต่ถ้าตลาดมันลดลงเนี่ยคือซาบีน่าก็ยังดูดีแหละเพราะว่ามันน้อยลงกว่าเพื่อนอะแต่ภาพยาวมันอาจจะไม่ growth หรือเปล่านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปตั้งคำถามต่อนะครับ ส่วนตรงนี้ครับล่าสุดก็คือซาบีน่าเนี่ย story หลักคือเขาจะไปฟิลิปปินส์ครับตอนนี้มี ห้าสิบสอง store แล้วนะครับ ประเทศอื่นก็อย่างเช่นเวียดนาม แปด สาขา Cambodia ห้า สาขา แล้วก็ประเทศอื่นๆอีก ยี่สิบแปด สาขาครับ แต่ว่าหลักๆของเขาเนี่ยก็จะไปตรงฟิลิปปินส์ครับ ห้าสิบสอง สาขา นั่นเองครับ ก็ต้องมาตามดูก็ว่าเขาจะไปต่อไปได้ไหมนะครับ แต่ก็เป็น story growth ที่น่าสนใจนะสำหรับซาบีน่าถ้าเกิดเขาทำได้นะครับ ไปส่งฟิลิปปินส์นั่นเองครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของตอบแทนสังคมเขาว่าทำมาโดยตลอดนะ แจกแผ่นฟองน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดชั้นในเก่าเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ตัว short term long term เนี่ยก็ประมาณเดิมครับ ก็จะเติบโต growth เนี่ยเป็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนั่นเองครับ ส่วนตรงนี้ครับ อันนี้คืออันที่ซาบีน่านี่ค่อนข้างจะน่าสนใจก็คือ คุณจะเห็นสีเหลืองนะว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคุณเห็นไหมว่าเนี่ยสีเหลืองก็คือ Sabina เอ็น เอส อาร์ ครับ Non Store Retailing ก็คือรายได้จากออนไลน์นี่แหละ จากเดิมครับปี สองสี่ เขาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ครับ ก็โตมา สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนล่าสุดนี่หนึ่งในสามแล้วนะครับทำให้นักลงทุนเขาก็เลยมองเลยว่าต่อไปรายได้ออนไลน์ของซาบีน่าเนี่ยจะเริ่มเป็นสัดส่วนสำคัญแล้ว แล้วพอมาทำอันเนี้ยคือบางคนอาจจะเข้าใจว่ารายได้ของ non store retailing เนี่ย margin มันอาจจะดีกว่าออฟไลน์หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่าเช่า ซึ่งจริงๆใช่นะครับ เพราะว่า เอ็น เอส อาร์ มันไม่ได้เสียค่าเช่า แต่ก็ต้องอย่าลืมว่า เอ็น เอส อาร์ น่ะคือเราไปพึ่งแพลตฟอร์มนะ ไปพึ่ง TikTok ไปพึ่ง Facebook ไปพึ่ง Google ไปพึ่ง Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเสียค่า ค่า จี พี ให้กับเขาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันตัวร้านค้าที่ไปเนี่ยมันไม่ได้มีอำนาจต่อรองครับ คือเราก็ต้องไปเสียค่าเช่าให้กับร้านให้กับแพลตฟอร์มออนไลน์อีกทีเนี่ยมันอาจจะถูกกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันอาจจะโดนกิน จี พี ไปเยอะก็ได้อะไรแบบนี้ แล้วตัวปกติตัวแพลตฟอร์มเนี่ยหลังๆเขาก็แข่งกันเองนะครับทำให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็อาจจะมากดตัวร้านที่ไปเปิดอะว่าแบบทำโปรโมชั่นลดราคาให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็มีอำนาจต่อรองที่สูงกว่าตัวร้านที่ไปเปิดด้วยนะครับทำให้ตรงเนี้ย มันก็เป็นแง่ดีแหละว่ามันเป็นการเติบโตที่น่าสนใจแต่ว่าเราก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยว่าพอไปตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ย margin กลับมาเนี่ยมันจะดีเหมือนที่เราคาดไหมว่ามันจะดีกว่าออฟไลน์เยอะๆเนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักด้วยนะครับต้องอย่าแบบอย่ามองบวกมากเกินไปในกรณีนี้แต่ถ้าถามว่ามัน growth จากตรงนี้จริงๆได้ไหมที่ผ่านมามัน growth ได้จริงๆเห็นปะตัวสีเหลืองอะว่ามันเติบโตได้จริงๆแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักในแง่มุมนี้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็คืออัปเดตซาบีน่าในช่วงล่าสุดนะครับ ทีนี้ดูภาพรวมหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ หนี้สินอยู่ที่หกร้อยล้านครับส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับจะเห็นว่า balance sheet นี่ปลอดภัยแบบสุดๆครับสุดใจเลยครับแต่ว่าส่วนของสินทรัพย์รวมเนี่ยจริงๆมันอิ่มตัวนะครับไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ในส่วนของซาบีน่านะครับก็จะเป็นเทรดในแง่ของแบบ conservative แทนนั้นในทรงของซาบีน่าส่วนตัวรายได้รวมเนี่ยก็ยังคงเติบโตอยู่นะ สองพันหกร้อย สามพันหนึ่งร้อย สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ไตรมาสล่าสุดอยู่ที่แปดร้อยครับแต่ก็จริงๆผมว่าปีนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงแล้วไตรมาสแรกของซาบีน่าที่มันออกมามันก็ติดลบจริงๆครับก็ต้องดูว่าแบบมันจะอิ่มตัวเท่าเดิมไหม สามพันห้าร้อย ไหมหรือว่าจะเติบโตหรือว่าจะลดลงก็ต้องคอยตามดูนะครับในเรื่องนี้ ส่วนของกำไรก็เติบโตมาโดยตลอดครับอยู่ที่สามร้อยล้านสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบสี่จะเห็นว่ามันเริ่มอิ่มตัวตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับเพราะว่าตามสภาพสัญญาณของเศรษฐกิจนั่นเองครับ ส่วนตัวอัตราส่วนละ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี เนี่ยก็ค่อนข้างจะสอดคล้องนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆนั่นเองครับ โอเคประมาณนี้ พี อี ตอนนี้อยู่ที่สิบสามนะครับถูก <laughs> ถือว่าถูกเมื่อเทียบกับในอดีตฮะคือปีหกสี่ที่ผ่านมานี่ซาบีน่าเขายี่สิบห้านะแล้วก็พอมาปีหกแปดเหลืออยู่สิบสามปันผลเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมจะแซวซาบีน่าตลอดว่าเออมันเขาจะเป็นหุ้นแบงค์ <laughs> หุ้นอสังหาเลยนะปันผลขนาดนี้ซึ่งจริงๆมันก็เป็นหลายตัวเลยนะครับในตลาดนะตอนนี้นั่นเองครับแต่ว่ามันถูกจนน่าซื้อหรือเปล่าหรือว่าซื้อแล้วมันจะไปรับมีดหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะครับผมก็ทำหน้าที่ให้ข้อมูลไปนั่นเองนะครับ ทีนี้อยากดูตรงนี้ครับพอดี Investing Pro เขาให้ผมมาลองใช้ครับก็คือ ผมจะสนใจตรงนี้ครับ พอ search หุ้นนะจริงๆมาได้ทั่วทั้งโลกเลยนะฮะเขาจะมี bullet point บอกครับว่า sum จากข้อมูลที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างเช่นอันนี้ฮะตัวซาบีน่าเนี่ยหน้าล่าสุดเนี่ยมีเงินสดมากกว่าหนี้สินในงบดุลนะครับก็คือเงินสดที่เขามีทั้งหมดเนี่ยเอาไปจ่ายหนี้ในงบดุลได้หมดเลยนะครับพอ sum มันออกมาแล้วเนี่ยแล้วมีผลตอบแทนสูงสำหรับผู้ถือหุ้นครับก็คือ อาร์ โอ อี แล้วก็ได้เพิ่มเงินปันผลเป็นระยะเวลาสามปีติดต่อกันครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่เขา sum มาให้เราแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ว่าหุ้นอยู่ในภาวะ oversold มากเกินไปนี่ก็เป็นปัจจัยในแง่เทคนิคครับซึ่งตรงนี้นะก็ประหยัดเวลาให้เราครับ ในการสรุปผลตัวเลขต่างๆตรงนี้นะครับผม ก็เป็นข้อดีของ Investing Pro ที่ผมมองเห็นครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผมชอบก็คือเรื่องการพอดกราฟครับ ตรงนี้เนี่ยผมพอดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันประหยัดเวลาให้ผมในการไปพอด Excel ได้มากเลยครับ เพราะว่าเขารวมข้อมูลมาให้แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปไล่ทำเองถ้าเกิดถือหุ้นหลายๆตัวครับ ตัวสีฟ้าก็คือตัวของราคาปิดนะครับ แล้วก็สีเขียวจะเป็นเรื่องของตัวของรายรับครับ ซึ่งมันก็พอตได้หลาย factor ครับ ตรงนี้ผมพอตมาสองอัน ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยราคาของ SABINA เนี่ยโดนทุบมาหนักมากครับ แต่กลับกันเนี่ยตัวรายได้ของ SABINA เนี่ยมันก็ลดลงนะ แต่มันก็ไม่ได้ลดลงขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเรามองตรงนี้เราพอจะอนุมานได้ว่า เอ๊ะบางทีเนี่ยราคาที่มันลดลงเนี่ยมัน over เกินไปหรือเปล่าสำหรับรายรับที่มันต่ำลงมาครับ มันอาจจะเป็นการที่มัน under value หรือเปล่าแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปคิดต่อได้นะครับ แล้วมันก็มีหลาย time frame เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นสิบปีคุณก็จะมองเห็นภาพระยะยาว เนี่ยพอสิบปีคุณก็จะมองเห็นภาพระยะยาวว่า เอ๊ซาบีน่าเนี่ยมันก็เริ่มเป็นขาขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ รายได้มันก็โตมาตลอดหลังโควิดนะ อาจจะซึมๆไปหน่อยในช่วงล่าสุดเนี่ย แต่ว่าราคาเนี่ยดูดิมันโดนทุบแบบโอ้โหลานลงมาขนาดเนี้ย คือช่องว่างมันเยอะมากเลยครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็เอามาเป็นไอเดียต่อในการคิดครับว่า เอ๊ะมันน่าลงทุนไหมอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าแบบ เอ๊ะอย่าไปรับมีดมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่จะคิดเลยนะครับ ซึ่ง Investing Pro นะครับเขาก็เป็น partner ที่แสนจะใจดีสำหรับผมนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยเพียงแค่ Subscribe ครับแล้วก็กดลิงก์ด้านล่างเนี่ยผมจะแนบเอาไว้ให้ครับ คุณจะสามารถซื้อตัว Investing Pro เนี่ยในราคาที่มีส่วนลดมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพียงแค่กรอกโค้ด อาร์ ดี Million ครับก็ฝากเอาไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ partner ที่แสนใจดีท่านนี้นั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่อยากจะมาอัปเดตครับเกี่ยวกับ SABINA นะฮะก็ต้องบอกว่า อืมก็ แล้วแต่ทุกคนครับว่าจะคิดยังไง เพราะว่าสภาพตอนนี้ก็พื้นฐานมันก็ดูขายได้น้อยลงดูแผ่วๆจริงๆครับ ผมก็ไม่ปฏิเสธเลยว่ามันดูแผ่วแล้วมันก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับในอนาคตว่ามันจะโดน disrupt จากพี่จีหรือเปล่า แล้วเศรษฐกิจมันจะฟื้นคืนกลับมาหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าตัวซาบีน่าเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะ ก็มีการพยายามทำ marketing มาโดยตลอดครับ มีการพยายามประหยัดต้นทุนมาโดยตลอด แสวงหาอัตราส่วนที่มันดีขึ้นมาโดยตลอดนั่นเองครับ แล้วก็พยายามจะไปโตต่างประเทศด้วย เพราะว่าเขาเองก็รู้ครับว่าเศรษฐกิจไทยมันก็อาจจะไม่ดีในระยะยาวครับ เขาก็พยายามจะไปฟิลิปปินส์แบบเนี้ย แล้วก็ต้องมาตามดูต่อว่าซาบีน่าเขาจะทำได้ไหมนั่นเองครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ ผมกับน้องๆจะได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับ ร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นและกันนะครับผม ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับ และพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม